Welcome to Saranya พา inspire นะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง YouTube Saranya พา inspire ต้องบอกว่าขอบคุณมาก ๆ เลยนะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ถามไถ่กันมา แล้วก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะคะ ยังไม่สายที่จะสวัสดีปีใหม่กันนะคะ แต่วันนี้จะมีเรื่องอัปเดตนะคะ จากโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่ก่อนหน้านี้ก่อนปีใหม่นะคะช่วงคริสต์มาสเรามีการที่จะทำการเลื่อนวันและเวลาในการเข้าพักนะคะ ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการท่องเที่ยวก็ได้ประชุมหารือกับทางสมาคมของโรงแรม แห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะข้อสรุปออกมาเป็นแบบใดกันบ้างนะคะ สนใจก็ไปฟังกันเลยนะคะ แล้วคนไหนที่เพิ่งมาติดตามกับช่อง Saranya พา inspire นะคะ เป็นช่องที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวที่ในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัปเดตของเรื่องโครงการเราเที่ยวด้วยกัน เกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะสายการบินต่างๆนะคะ ก็อย่าลืม subscribe นะคะ กดติดตามกันเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกับในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ไปฟังกันก็สรุปอย่างที่หนึ่งนะคะ ผู้เข้าพักนะคะสามารถที่จะเลื่อนวันและเวลาในการเดินทางได้นะคะ ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะได้ยินปัญหาที่เกิดมาคือเวลาเราโทรไปจองโรงแรมไปเวลาเราโทรไปที่โรงแรมแล้วเนี่ยเราจะต้องทางโรงแรมแจ้งมาว่าเราต้องจ่ายส่วนต่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจากการที่ทางรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาได้ประชุมกับสมาคมโรงแรมแห่งประเทศไทยด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะ ก็ได้ข้อสรุปออกมาแล้วว่าสามารถให้ผู้เดินทางเนี่ยเลื่อนวันและเวลาในการเข้าพักได้ในระยะเวลา หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ คือถ้าสมมติว่าใน หก เดือนใน หก เดือนแรกเนี่ยนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้ใช้นะคะ สมมติคุณมีการ plan ที่จะจองเลื่อนที่พักไปใน หก เดือนข้างหน้า แต่ภายใน หก เดือนข้างหน้าคุณก็ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ของในการเข้าพักนั้นนะคะ ก็สามารถเลื่อนได้อีกครั้งหนึ่งไปจนถึง สิบสอง เดือนก็คือเดือนธันวาคมนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย confirm แน่นอนนะคะว่าทางผู้เข้าพักสามารถเลื่อนการเดินทางได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ข้อที่สองนะคะ บทสรุปก็คือผู้ที่ต้องการที่จะเลื่อนเวลาในการเข้าพักนะคะ ต้องโทรไปติดต่อทางโรงแรมโดยตรงนะคะ เพราะว่าทางระบบของอ่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่ทำกับธนาคารกรุงไทยนี่ค่ะ ไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนวันและเวลาในระบบได้นะคะ ก็คือระบบเขาไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไหนต้องการที่จะเปลี่ยนวันและเวลาในการเข้าพักนะคะ ก็ต้องโทรตรงไปที่โรงแรมเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนแปลงเลยย้ำอีกทีนะคะ ไปเปลี่ยนในระบบที่เราเคยทำจองต่างๆนี่นะคะไม่สามารถที่จะระบบไม่สามารถรองรับได้นะคะต้องโทรไปที่โรงแรมอย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนอย่างที่สามนะคะเป็นในเรื่องของการยกเลิกนะคะ สมมุติถ้าคุณทำการยกเลิกแล้วเนี่ยทางโรงแรมนะคะเขาก็จะทำการโอนเงินคืนให้กับลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ในกรณีของการยกเลิกนะคะ ทางผู้ประกอบการเองก็ขอความช่วยเหลือในหมู่ของผู้ประกอบการด้วยกันเองนะคะว่าโอเคในเคสแบบนี้ในในช่วงในช่วงของการระบาดของไวรัส สิบเก้า อันนี้เนี่ยเขาก็ขอความร่วมมือที่จะคืนเงินให้กับลูกค้าในส่วน หก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นด้วยนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ในส่วนที่ลูกค้ายกเลิกแต่ถ้าทำการเลื่อนวันและเวลาก็สามารถทำได้แล้วไม่ต้องจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจะยกเลิกทางผู้ประกอบการทางโรงแรมเนี่ยก็คืนเงินให้ลูกค้านะส่วนแต่ในส่วนของค่าธรรมเนียมการยกเลิกอะไรต่างๆนะอันนี้ก็แล้วแต่เขาจะตกลงกันเพราะว่าส่วนค่าธรรมเนียมนี้ก็เป็นส่วนที่ไม่เยอะมากนะก็นิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นการการที่จะมีค่าธรรมเนียมแล้วอันนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าทางผู้ประกอบการเองกับทางผู้ที่จะแจ้งความประสงค์ในการที่จะเลื่อนวันและเวลาในการเข้าพักเองเนี่ยก็สามารถที่จะตกลงกันได้นะคะส่วนข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่จะเป็นในเรื่องของ โอ ที เอ นะคะซึ่งทางท่านรัฐมนตรีก็ได้พูดเอาไว้ว่าทาง โอ ที เอ เนี่ยเขาขอความร่วมมือทาง โอ ที เอ คำว่า โอ ที เอ ในที่นี้นะก็หมายถึงคนที่เป็นตัวกลางนะคะไม่ว่าจะเป็น agoda แล้วก็อีกหลายๆเจ้าที่ทำร่วมกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันซึ่งบางท่านนะคะอาจจะทำการจองโดยผ่านระบบของคนกลางนี้นะคะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาระบบของคนกลางนี้คือตัวกลางนี้เนี่ยไม่จะไม่ยอมคืนเงินให้เลยจะต้องให้ลูกค้าเนี่ยจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ทุกๆรายนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสมาคมการโรงแรมเนี่ยนะคะกับทางรัฐบาลเขาก็ขอความร่วมมือแล้วก็คุยกับทาง โอ ที เอ นะไม่ให้เก็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้กับลูกค้านะเพราะว่าเขาให้ความมั่นใจทางรัฐบาลให้ความมั่นใจกับทาง โอ ที เอ นี้นะคะว่าให้จะให้คืน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะที่ผ่านมาเขาไม่มั่นใจว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะได้เขาจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรัฐบาลหรือเปล่าเขา หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากลูกค้าเนี่ยเขาได้ไปแล้วแต่ในกรณีที่ลูกค้าเลื่อนวันและเวลาในการเดินทางเนี่ยเขาไม่มั่นใจว่าเขายังจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้จากรัฐบาลไหมแต่ณวันที่เก้าที่ผ่านมาการประชุมตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าทางรัฐบาลจะคืนส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ให้กับทาง โอ ที เอ นะคะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ทำการคืนให้ลูกค้าให้ลูกค้าเลื่อนวันและเวลาเดินทางได้โดยไม่ต้องไปชาร์จลูกค้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้คืนมานะคะ ค่ะแจงก็สรุปให้คร่าวๆอีกทีนะคะก็คือหนึ่งคุณสามารถที่จะเลื่อนวันและเวลาในการเข้าพักได้ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันแต่ว่าต้องโทรไปจองติดต่อกับทางโรงแรมโดยตรงนะคะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวันและเวลาเดินทางในระบบได้นะคะเพราะว่าเป็นในเรื่องของระบบของอ่าของธนาคารกรุงไทยเองนะคะอันนี้เข้าใจได้เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรได้แก้ไขได้ทันท่วงทีเพราะฉะนั้นคุณต้องโทรไปที่โรงแรมเพื่อทำการยกเลิกหรือทำการเลื่อนวันและเวลาเข้าพักนะคะส่วนทางผู้ประกอบการส่วนต่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางรัฐบาลก็ให้ความมั่นใจแล้วนะคะว่าคุณจะได้ส่วนต่างอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยเหมือนกับโครงการที่ผ่านมาเหมือนกับที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่า เมื่อเวลาลูกค้ามาเลื่อนวันและเวลาในการเข้าพักแล้วคุณจะไม่ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ เพราะว่าในระบบยังไม่ได้แก้ให้ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเขาสรุปกันแล้วนะคะกับทางรัฐบาลว่า make sure แล้วว่าอย่างไงคุณก็ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้แน่นอน แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ โอ ที เอ ก็อย่าง agoda หรือ Ascent Travel ทั่วไปนะคะ ถ้าคนไหนจองผ่าน โอ ที เอ เขาก็สามารถที่จะเลื่อนวันและเวลาในการเข้าพักได้ โดยไม่ต้องมาเก็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากลูกค้านะคะ ก็วันนี้ก็เป็นสรุปแบบนี้นะคะ จากล่าสุดในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ในเรื่องของการเลื่อนเวลาในการเข้าพักหรือการยกเลิกโรงแรมนะคะ ก็สามารถทำได้ตามที่สรุปตามนี้นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมแจง Sarunya พา inspire เป็นครั้งแรกนะคะ ก็สามารถกดติดตามกันได้นะคะ เพราะว่าในคลิปต่อไปแจงจะคุยในเรื่องของการยกเลิกโรงแรม การเลื่อนวันและเวลาเดินทางของสายการบินในแต่ละสายการบิน ว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างต้องเสียอะไรบ้างและสายการบินไหนที่สามารถให้ยกเลิกฟรีไม่มีข้อจำกัดนะคะ ก็กดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย